สวัสดีนะคะทุกคน ก็วันนี้มีคลิป pick a card mini มาให้เล่นกันเหมือนเดิมเนาะ พอดีตอนนี้ว่างนะคะ เพราะว่า เจาะไปข้างนอกตอนเย็นเนาะก็เลยแบบแวบมาทำให้ก่อน เพราะว่าได้ไพ่มาใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ได้ไพ่มาใหม่ นี่ไม่อยากจะโชว์ เป็นไพ่เอ่อ ซอมบี้ทารอนนะคะ ซึ่งกล่องก็แบบ ใหญ่มากนะ <laughs> รีวิวรีวิวรีวิวเผื่อใครแบบเออสนใจอยากที่แบบกำลังจะซื้อนะคะ ก็จะมีกล่องกำมะหยี่แบบหรูหรามากเลยนะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ส่วนหลังไพ่ก็จะประมาณนี้เนาะอืม สวยมากเลย แล้วก็ ตัวคู่มือเองก็แบบเขาทำดีมากเลย <laughs> อันนี้คือต้องรีวิวนะ เพราะคู่มือเขาทำดีจริงๆนะคะ แบบเออเป็นภาพสีแบบค่อนข้างสวยนะคะ ตรงนี้นะ อืม ถ้าใครสนใจก็ ไปหาซื้อได้นะคะ ที่ร้านเอ่อดากอนทารอตเนาะของคุณมังกรนะคะ อืม ราคาไม่แพงด้วยนะ ไม่แน่ใจน่าจะน่าจะประมาณ ห้าร้อยหรือหกร้อยนี่แหละ ประมาณนี้เองนะคะนะอืม สวยแนะนำนะคะ ถ้าใครสนใจนะ <laughs> ก็ไปหาซื้อได้นะคะ โอเค ก็มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมดวันนี้สิบกองนะคะ เริ่มจากอันนี้นะคะ กองแรกนะ กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็อันนี้กองสุดท้าย โอเค วันนี้เราจะมากันในหัวข้อเอ่อเป็นหัวข้อสำหรับคนที่แบบไม่ได้คุยกันแล้วนะคะนะเออแบบ no contact แล้วอย่างเงี้ยว่าเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเราเนาะหลังจากที่แบบไม่ได้คุยกันนะ ตรงนี้นะคะนะอืมก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้คุยกันแล้วนะ ถ้าเกิดเออใครยังคุยกันอยู่ยัง contact กันอยู่ก็มาดูสนุกสนุกได้ แต่ว่าอย่าแบบไปซีเรียสอะไรกับมันมาก แล้วก็การดูพวกนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ มันอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรง หรือว่าไม่ตรงแบบเออตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยอะไรอย่างเงี้ยได้นะ อย่าไปแบบซีเรียสอะไรกับมันมากมายขนาดนั้นนะคะนะ <laughs> เออถือว่ามาดูกันแบบสนุกสนุกละกันเนาะอืมถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะ ก็คือกองนี้เดี๋ยวให้ทุกคนทำสมาธิก่อนละกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ เดี๋ยวแอนขอเก็บกองไพ่กองอื่นแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ เดี๋ยว แอน ดูลัคนาราศีกันก่อน เดี๋ยวขออนุญาตดู โต๊ะก็เริ่มจะเล็กนะคะ เพราะว่าไพ่ก็แบบว่ากองเต็ม เดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะสำหรับคนที่เลือกกองบิสกิตเนาะว่าแม่คุณกับเขาเนี่ยอยู่ในราศีอะไรกันบ้าง มีราศีพฤษภราศีเมษนะคะ ราศีตุลนะ แล้วก็ราศีมีน มีเลขยี่สิบเอ็ดเลขสิบสองเลขหนึ่งเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยนะคะโอเคแอนขออนุญาตดูตัวตนของเขาปัจจุบันก่อนนิดนึงละกันเนาะว่าเอ่อตัวตนของเขาปัจจุบันเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะคนที่คุณมาถามถึงนะเออตัวตนของเขานะ ปัจจุบันนี้ อืมเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวตนของเขาเนี่ยณปัจจุบันเนาะอืมตรงนี้มีราศีสิงห์ขึ้นมานะคะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเอ่อค่อนข้างแบบมีอีโก้ไม่ค่อยยอมใครเนาะเป็นคนหัวดื้อทำงานเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ต่อให้ภายนอกจะดูแข็งแรงแข็งแกร่งมากมายแค่ไหนก็ตามแต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นคนหนึ่งนะคะณตรงนี้นะอืมแอนมองว่าช่วงนี้ตัวเขาเองงานค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างหนักแล้วก็อาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากอยู่ตรงนี้ได้นะคะแล้วก็น่าจะค่อนข้างเบื่อเบื่อกับชีวิตจริงๆเขามีคนเข้ามานะอาจจะเป็นลักษณะคนที่แบบอายุน้อยกว่าหรือคนใหม่ๆที่แบบเข้ามาชอบเข้ามาสนใจเขาแต่แอนมองว่าตัวเขาเองอะ ไม่ค่อยได้โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่เพราะว่าตัวเขาเองน่าจะค่อนข้างเบื่อแล้วไอ้งานที่มันยุ่งด้วยส่วนหนึ่งมันก็เลยทำให้เขาแบบไม่มีอารมณ์ในการที่แบบว่า จะไปสนใจคนในในเรื่องของความรักหรือว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาตรงนี้นะคะนะเหมือนความคิดเขามีแต่ในเรื่องของแบบเกี่ยวกับงานอะไรแบบนี้แล้วก็เหมือนทำงานหนักมากๆนะคะคนนี้นะจนทำให้เขาก็เริ่มเบื่อๆกับชีวิตนะเออไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือในเรื่องงานเองก็ตามเหมือนเขาก็เซ็งๆอ่ะเอออยากที่จะพักผ่อนประมาณนี้นะคะนะในช่วงนี้นะก็แอนมองว่าเขาน่าจะแบบยุ่งวุ่นวายเรื่องงานแล้วก็จริงๆแอนมองว่าคือเขาก็มีความคิดถึงคนเก่าๆอยู่นะเออแบบเหมือนนึกถึงคิดถึงคนเก่าๆที่เขาอาจจะเคยแบบเอ่อจบไปแล้วหรือว่าอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วตรงเนี้ยมันเหมือนมันยังมีความคิดถึงอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ได้ทำอะไรเหมือนอาจจะแบบแค่นิ่งๆอยู่ในมุมของเขาอะไรประมาณเนี้ยเออนะคะได้นะสำหรับคนคนนี้นะอืม งั้นเรามาดูกันว่าแล้วณปัจจุบันเนี้ยที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะคะ เขารู้สึกยังไงเนาะในปัจจุบันนี้ที่แบบคุณกับเขาแบบไม่ได้คุยกันแล้ว เอาจริงๆนะ คือเขาอยากคุยกับคุณค่ะ อืม จริงๆเขาอยากเจอคุณนะ ถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้คุณกับเขาแบบไม่ได้ contact ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกันแล้วอ่ะ เขาค่อนข้างอยากเจอคุณ เขาคิดถึงคุณนะ มันมีความคิดถึงมากๆอยู่ตรงนี้นะคะนะ มีไพ่ Chariot ขึ้นเนาะ ในบางคนอาจจะทำงานแบบเป็นคนในเครื่องแบบข้าราชการทหารตำรวจเนาะ เออ แอร์สจ๊วต หรือแม้กระทั่งแบบอาจจะชอบความเร็วก็ได้นะ แบบนี้ได้ด้วยเหมือนกัน คือแอนมองว่าเขาคิดถึงนะ อยากเจอ อยากจะมาหา เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ ดีที่สุดหรือว่าอบอุ่นมากๆเวลาที่แบบเขาได้อยู่ด้วย หรือว่าได้มีการพูดคุยด้วยอะไรประมาณเนี้ย เออ ถ้าเกิดไม่ได้ติดต่อกันไปตรงเนี้ยแอนมองว่าก็มีเกณฑ์นะคะ ที่เขาอาจจะติดต่อมาเนาะ เพราะว่ามันมีความคิดถึงคุณจริงๆอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวเขาเองอะต่อให้ความสัมพันธ์อะ คือแอนไม่รู้ว่าที่มาถามความสัมพันธ์มันอาจจะแบบเป็นเพื่อนคนคุยไม่ชัดเจนเป็นแฟนหรืออะไรก็ตามที่เลิกกันไปแล้วอะเหมือนเขาอะยังยังอยากที่จะแบบว่าเอออย่างน้อยถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้คบกันเป็นแฟนแล้วอะไรก็ตามอะคือเขาก็ยังอยากที่จะคีปความสัมพันธ์นี้เป็นในลักษณะเพื่อนหรือว่าคนที่แบบยังคุยกันได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุดเออในบรรดาคนทั้งหลายที่แบบที่เขาเคยเจอมาเนาะคือเหมือนคุณเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุดคุณให้อารมณ์เหมือนแบบเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องเป็นทั้งเพื่อนให้กับเขาเออแบบมีอะไรแบบเขาสามารถพูดคุยกับคุณได้ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะซึ่งแอนมองว่ามีเกณฑ์มากเลยที่เขาจะติดต่อคุณมานะเออเพื่อที่จะแบบว่ามาพูดคุยหรือว่าอะไรประมาณนี้กับคุณเนาะอืมเพราะว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้นะคะ มันยังมีความรู้สึกให้กับคุณอยู่ แล้วก็ยังรู้สึกว่าเอออยากที่จะแบบว่าเจอคุณน่ะ ประมาณนี้นะคะนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะก็จะประมาณนี้นะคะโอเคจบไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะว่า no contact ของคุณเนี่ยเออ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณเนาะอืม ขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็เขานะสำหรับคนที่เลือกกองที่สอง มีราศีกุมนะคะ เอ๊ะอันนี้กองที่สองไหมอะ <laughs> ราศีมังกรแล้วก็ราศีสิงห์นะคะ มีกุมมังกรสิงห์นะคะเอ่อ โอเค แอนไม่แน่ใจเนาะ <laughs> ว่านี่มันกองที่สองหรือเปล่า หรือว่าอันนี้มันกองที่สามนะเออก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถ้าเกิดตัวเลือกมันผิดยังไงก็ขอเปลี่ยนตัวเลือกนี้เป็นกองที่สองแทนนะคะโอเค อ่ะโอเคมีกุมมังกรแล้วก็สิงห์นะคะมีเลขสิบเอ็ดนะเลขยี่สิบสี่แล้วก็เลขห้านะคะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยเนาะโอเคมาดูกันว่า คนที่คุณมาถามถึงชีวิตช่วงนี้ของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูกัน ขออนุญาตดูนะคะชีวิตของคนที่กองที่สองมาถามถึงช่วงนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เอ่อคนนี้ที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้นะคะนะตรงนี้นะอืม เอ่อเป็นคนที่เป็นชาวธาตุดินได้นะคะพฤษภกันย์มังกรนะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆมากๆเลยนะคะเป็นคนที่แบบค่อนข้างมีความคิดเอ่อในเรื่องของด้านการลงทุนประมาณนี้เนาะหรือว่าเหมือนกำลังทำตัวเองให้มีความมั่นคงในด้านของ ชีวิตการงานการเงินประมาณนี้นะแอนไม่เห็นในในแง่ของความสัมพันธ์นะคะตรงนี้นะอืม เพราะว่าตัวเขาเองลักษณะแบบค่อนข้างนิ่งมากๆนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเลยนะตรงนี้เหมือนตอนนี้ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่เขากำลังคิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าตัวเขาเองอะเหมือนกำลังคิดที่จะวางแผนการลงทุนหรือแม้กระทั่งกำลังวางแผนหาธุรกิจใหม่ๆอยู่นะตอนนี้นะคะเหมือนเขากำลังคิดอยู่ซึ่งเขาอะก็ไม่ได้คิดที่แบบว่าจะออกจากงานประจำนะเหมือนงานประจำที่เขาทำอยู่อะเขาก็คิดว่ามันก็มั่นคงดีคือเขาก็จะทำแบบนี้ไปก่อนนะแต่เหมือนเขามีแผนในการที่จะแบบว่าลงทุนอะไรสักอย่างหรือว่าเป็นลักษณะเหมือน อาจจะคิดทำธุรกิจอะไรบางอย่างอะค่ะเออเพื่อให้แบบการเงินของเขามันมีความมั่นคงมากขึ้นกว่านี้นะณตรงนี้นะที่แอนเห็นเนาะเหมือนเขาค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของงานเงินมากๆนะคะคนนี้เพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนที่แบบว่าชอบมีความมั่นคงในตัวเองอะประมาณนี้นะอืมโอเคงั้นเรามาดูกันว่าแล้ว no contact ของคุณนะคะความรู้สึกของเขานะที่มีต่อคุณนะหลังจากที่แบบ ไม่ได้คุยกันเนี่ยเออเขารู้สึกยังไง อืม เหมือนที่บอกคือตัวเขาเองเป็นชาวธาตุดินอะนะคะคนนี้นะเขาก็จะนิ่งๆนะแบบ ไม่ได้แสดงออกอะไรแต่บอกเลยว่าเขาอะหลังจากที่แบบคุณกับเขาไม่ได้มีการคุยกันนะเขาเครียดมากเลยนะมันเป็นอารมณ์แบบเขาค่อนข้างเครียดกังวลนอนไม่หลับเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าไงอะเหมือนคิดถึงคุณน่ะเออนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเนาะเจ็ดเหรียญนะคะมันขึ้นเหมือนเขารอคอยอะรอคอยให้คุณติดต่อมานะคะเออซึ่งแอนมองว่าเขาน่าจะไม่ทำอะไรคือถ้าไม่ได้รอคอยให้คุณติดต่อมามันจะเป็นลักษณะเหมือนเขารอคอยโชคชะตาเออให้แบบให้คุณกับเขาได้กลับมาเจอกันให้ได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะแต่ว่าตัวเขาเองอะแอนมองว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรเหมือนเขาก็จะเครียดนอนไม่หลับคิดถึงคุณ รอคอยว่าแบบเออเมื่อไหร่คุณจะทักไปเมื่อไหร่คุณจะโทรไปหรือว่าเมื่อไหร่แบบคุณจะติดต่อเข้าไปอีกทีนึงอะไรประมาณเนี้ยเออซึ่งมันเป็นแบบเหรียญอีกแล้วไงคือมันนิ่งอะค่ะเออเหมือนเขารออะเขาแต่ก้มหน้าก้มตารอโชคชะตาหรือแม้ว่าก้มหน้าก้มตารอแบบเออให้คุณทักไปเนาะตรงนี้นะเออแต่บอกเลยว่าเขาอะมีความคิดถึงเพราะว่าไพ่ใต้สำรับมันเป็น Strength นะคือเขายังคิดถึงคุณมันยังมีการคิดวนเวียนเรื่องคุณอยู่ตลอดเวลาหลังจากที่แบบไม่ได้คุยกันแล้วก็มันเป็นลักษณะเหมือนเขาอยากที่จะกลับมาคุยแหละแต่ว่าเขาจะไม่ทำอะไรอะค่ะถ้าโชคชะตาไม่ไม่นำพาให้คุณกับเขาได้กลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งก็ต้องเป็นคุณที่อาจจะต้อง take action ไปหาเขาหรือว่าต้องทักเขาไปก่อนหรือว่าพูดคุยกับเขาก่อนอะไรประมาณเนี้ยอืมเพราะว่าเขายังรออยู่นะเขามีความคิดถึงแล้วก็ยังรออยู่แล้วก็มีความเครียดมากๆอยู่กับการที่เขากับคุณไม่ได้คุยกันตรงนี้นะอืม นะคะ <laughs> โอเคงั้นก็อาจจะต้องรอโชคชะตาต่อไปเนาะคนนี้นะในการที่แบบว่าคุณกับเขาจะได้คุยกันนะเออเพราะว่าพอเป็น Strength แล้วอ่ะตัวคุณเองก็อาจจะหัวดื้อหัวแข็งส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันในการที่จะแบบว่าใจแข็งไม่ติดต่อไปก่อนอะไรประมาณเนี้ยอืม ได้ด้วยเนาะทั้งที่จริงๆอ่ะแอนมองว่ามันก็มีความรู้สึกคิดถึงกันอยู่ตรงนี้แหละเออ ก็แล้วแต่เนาะว่าแบบใครจะติดต่อไปก่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะเออแต่บอกเลยว่าเขาค่อนข้างเครียดนะเก้าดาบขึ้นแบบกลางคืนนอนไม่หลับคิดถึงคุณคิดถึงเรื่องคุณเอออยากแบบว่าที่จะแบบได้เจอกันกับคุณหรือว่าพูดคุยกับคุณตรงนี้นะคะนะอยากให้โชคชะตาแบบเออให้คุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะนะสำหรับคนคนนี้นะ <laughs> ตลกดีนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะก็คือกองนี้นะเดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขานะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะ มีราศีมีนราศีตุลแล้วก็ราศีเมเอ่อราศีธนูนะคะมีตุล เอ่อมีนแล้วก็ธนูนะคะมีเลขสิบสองเลขเจ็ดเลขยี่สิบสามเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดไว้เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้ มาดูกันนะคะว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สามเนาะเออ เขาคนที่คุณถามถึงที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วตรงเนี้ยเออเขา เป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้ชีวิตเขาเป็นไงมั่ง ขอดูหน่อยครับ ชีวิตของคนที่เลือกกองที่สามนี่ เป็นยังไงบ้าง ชีวิตของเขา คนนี้อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภได้นะคะจะเป็นคนที่แบบเอ่อทำงานแบบเป็นครูบาอาจารย์แพทย์พยาบาลเป็นคนที่แบบอาจจะหัวโบราณหน่อยๆเนาะแล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณได้นะคะเป็นลักษณะคุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันแล้วก็คนนี้ในบางคนอาจจะเคยแบบผ่านการแต่งงานผ่านการหย่าร้างมาก่อนได้นะตรงนี้นะอืมคือจริงๆแอนมองว่าเอ่อตัวเขาเองก็ปัจจุบันนี้เนาะค่อนข้าง happy นะคะกับตัวเองนะเอออาจจะแบบเหมือนอาจจะมี plan อยากจะเรียนต่อศึกษาต่อตรงนี้ก็ได้เนาะหรือว่าหน้าที่การงานเขาแบบค่อนข้างมั่นคงชีวิตก็ happy ประมาณนี้เนาะอืม แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะอ๋อช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาทำงานหนักมากนะคะ อาจจะแบบมีอาการเหนื่อยล้าจากงานได้เนาะตรงนี้นะ เหมือนงานเขาที่ทำมันเป็นงานที่แบบอาจจะเป็นงานที่แบบให้คำปรึกษาต้องพบปะผู้คนหรืออะไรประมาณเนี้ยเออมันเลยทำให้เขาแบบใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีความเหนื่อยล้าตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งแอนคิดว่าคนนี้เนี่ยถ้าเขาแบบว่าเคยผ่านเรื่องราวการหย่าร้างมาเขาน่าจะก็ยังโสดอยู่ตอนนี้เขาก็จะยังโสดอยู่เพราะว่า Hierophant มันก็จะเป็นไพ่ของคนที่แบบโสดแล้วก็ค่อนข้างแบบเหมือนต้องการคนที่แบบเพียบพร้อมอะประมาณนี้นะคะนะได้เนาะแล้วก็ตัวเขาเองก็ happy กับการที่แบบว่าเอ่อมีเพื่อนอยู่ในสังคมของตัวเองประมาณนี้นะคะส่วนในเรื่องความรักอะแอนมองว่าจริงๆอะก็มีคนเข้ามาพูดคุยกับเขานะแต่ว่าเขาก็ keep ทุกคนเป็นในลักษณะเพื่อนนะคะไม่ได้แบบว่าเอ่อเปิดใจให้กับใครเนาะตรงนี้เพราะว่าตัวเขาเองแอนมองว่าน่าจะค่อนข้างมีกำแพงในเรื่องของความรักพอสมควรแล้วก็อาจจะเคยบาดเจ็บในเรื่องของความรักมาก็เลยทำให้ตัวเขาอะ เอ่อไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครง่ายๆประมาณนี้นะคะนะแต่ว่าพูดคุยได้นะคุยกับเขาได้เป็นลักษณะเพื่อนหรือแม้กระทั่งถ้ามีเรื่องอะไรที่แบบมาปรึกษาเขาเรื่องงานหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็โอเคในการที่แบบว่าจะให้คำปรึกษาเนาะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักถ้าแบบ step มันมากกว่านั้นนะแอนมองว่าเขาก็เหมือนมีกำแพงอะไม่ได้เปิดใจให้ใครขนาดนั้นนะคะโอเคมาดูกันว่าแล้ว หลังจากที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันตรงเนี้ยเออเขาเขารู้สึกยังไงเนาะ คือแอนไม่แน่ใจในบางคนตรงนี้คุณกับเขาแบบอาจจะมีการบล็อกกันนะเอออาจจะมีบะการบล็อกกันเกิดขึ้นตรงนี้มันมีราศีเอ่อราศีมังกรขึ้นมามี Devil ขึ้นมาเนาะคือความสัมพันธ์นี้แอนไม่แน่ใจว่าตอนที่คุณกับเขาแบบคบกันอยู่อ่ะมันมีความสัมพันธ์ที่แบบเป็น third party หรือเปล่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีรักสามเศร้าอาจจะแบบมีคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์จนทำให้ความสัมพันธ์มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้าง toxic ประมาณเนี้ยเออแล้วก็มีการเดินออกกันไปจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะนะซึ่งตัวเขาว่าถามว่าหลังจากที่ไม่ได้คุยกับคุณน่ะเออเป็นยังไงเนาะจริงๆอ่ะมันมีความเสียใจอยู่ตรงนี้เนาะเพราะใต้สำรับมันเป็นห้าถ้วยคือเขาค่อนข้างเสียใจนะกับความสัมพันธ์ตรงนี้ที่เหมือนมันอาจจะต้องจบลงไปคืออาจจะไม่ได้คุยคือถามว่าเขาอยากเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไหมแอนมองว่าเขาไม่ได้อยากเดินออกนะจากความสัมพันธ์ตรงนี้แต่เหมือนเขาอยู่แล้วเหมือนเขารู้สึกว่ามัน toxic อะเออเหมือนมันอาจจะแบบมีเรื่องราวที่ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยโอเครู้สึกไม่สบายใจรู้สึกว่าเออมันเป็นปัญหากวนใจอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้เขาพยายามที่จะบล็อกปิดกั้นความรู้สึกที่เขามีกับคุณทั้งๆที่จริงๆอ่ะเขา ยังมีความชอบคุณมากอยู่นะ มันยังมีความหลงใหล มันมียังมีความผูกติดยึดติดบวกกับไอ้เรื่องราว toxic ตรงนั้นอะอยู่ แล้วเขาก็ยังเสียใจอยู่ แต่เหมือนเขาต้องพยายามแสดงออกอะว่า เขาโอเคนะคะ ไม่ว่าตรงเนี้ยคือคุณกับเขาถ้ายังไม่ได้บล็อกกัน มันก็เป็นลักษณะการบล็อกความรู้สึกเหมือนเขาไม่อยากที่จะรู้สึกอะไรไปมากกว่านี้ เพราะว่าเหมือนเขารู้สึกว่าเหมือนเขายิ่งรู้สึกไปแล้วอะมันยิ่ง toxic แล้วเหมือนเขาก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้ยังไงมันก็อาจจะไปไม่ได้ประมาณเนี้ย อืมเขาก็เลยยอมจำใจในการที่แบบว่าจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเนาะอืม ความรู้สึกตรงนี้ที่เขามีกับคุณมันก็เลยเป็นพลังงานเหมือนแบบ มันมีความ toxic แล้วมันก็มีความรู้สึกที่เสียใจเสียดายแต่ก็ต้องเดินออกไปนะคะ ถามว่าเขาอยากบล็อกความรู้สึกที่มีกับคุณไหมจริงๆแอนมองว่าไม่อะเออเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่มันยังเป็นเรื่องของความเสียใจเสียดายอะไรตรงนี้อยู่แต่ว่ามันก็ต้องจำใจเดินออกไปจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองอ่ะจะค่อนข้างปิดกั้นคุณนะคือถ้าเกิดว่าเอ่อไม่ได้บล็อกกันทางด้านสื่อโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็ตามตรงเนี้ยมันก็เป็นลักษณะที่ตัวเขาเองอ่ะ ไม่อยาก contact ไม่อยากยุ่ง เพราะว่าเขาเหมือนมันมันมีความเสียใจเกิดขึ้นไปแล้วตรงนี้ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าค่อนข้างกัน ตัวเองอะออกจากคุณประมาณนี้นะคะนะสำหรับคนคนนี้ในความรู้สึกที่เขามีเนาะเออเพราะมันเป็นอะไรที่แบบเขารู้สึก toxic มากๆกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ซึ่งแอนไม่แน่ใจว่าเอ่อฝ่ายไหนนะที่แบบทำให้มัน toxic ตรงนี้นะคะนะอืมนะประมาณนี้นะคะนะแต่บอกเลยว่ายังไงก็มีความเสียใจ ตอนนี้คือเขาก็ยังเสียใจแล้วก็เอ่อเหมือน เสียใจแต่ว่ามันก็จำเป็นอะในการที่จะต้องเดินออกอะอืมประมาณนี้นะคะโอเค เราไปต่อกันนะสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะก็คือกองนี้นะเดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขาเนาะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะ ไว้ สำหรับคนที่เลือกกองที่สี่ มีราศีกุมนะคะราศีเมถุนนะแล้วก็ราศีเมษ มีกุมเมถุนเมษนะคะมีเลขสิบเอ็ดเลขสามเลขยี่สิบสองเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยนะคะโอเคมาดูกันว่า คนที่กองที่สี่มาถามถึงอะณปัจจุบันนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคะณปัจจุบันชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง คือในบางคนตรงนี้เออเป็นชาวธาตุดินได้นะคะพฤษภกันย์มังกรเนาะอืมในบางคนอาจจะมีแฟนแล้วนะปัจจุบันนี้เนาะคนนี้เขาอาจจะมีแฟนแล้วนะคะแล้วก็กำลังพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่มีการพูดคุยกันอยู่เนาะเออกับคนของเขานะคะที่เขาคบหาอยู่เนาะซึ่งเป็นคนที่แบบเขารู้สึกว่าค่อนข้างโอเคกับคนคนนี้เขามีความมั่นคงแล้วก็ตัวเขาเองอะรู้สึกว่ากับการพูดคุยกับคนคนนี้มันเป็นอะไรที่ เขาค่อนข้าง happy มากๆนะคะตรงนี้นะอืมถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีแฟนก็เป็นลักษณะที่ตัวเขาเองเหมือนกำลังคิดจะลงทุนอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็เขาได้เจอกับ partner นะคะคนที่แบบเขาจะร่วมลงทุนด้วยซึ่งเป็นลักษณะที่อาจจะเป็นเพื่อนของเขาอะไรประมาณเนี้ยอืมในการร่วมลงทุนกับสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่ตรงนี้เนาะเพราะว่าไพ่เหรียญมันขึ้นจริงๆถ้าไม่ได้เป็นในเรื่องของความรักก็จะเป็นในเรื่องของแบบเหมือนเขากำลังคิดวางแผนลงทุนอะไรบางอย่างเพื่อให้แบบ ธุรกิจของเขาหรือว่าการเงินของเขามันดีขึ้นนะคะนะเออซึ่งเขาก็ได้เจอ partner ที่แบบค่อนข้างโอเคเหมาะสมกับงานหรือว่าธุรกิจของเขาที่ทำซึ่งเขารู้สึกว่าเออกับคนคนนี้ที่เขาจะร่วมลงทุนด้วยมันน่าจะไปด้วยกันได้ประมาณนี้เนาะอืมแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์แอนมองว่าคนนี้น่าจะเอ่อมีคนคุยด้วยแล้วแล้วก็กำลังพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่ซึ่งเป็นอะไรที่เขาค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไปแบบช้าๆไม่ได้รีบในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการคุยกันได้เข้ากันได้ทั้งในเรื่องของเหมือนแบบอาจจะเป็นลักษณะเพื่อนก็คุยกันได้แบบเหมือนเขาคุยได้แบบในในเรื่องทั่วไปก็คุยได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เขาก็รู้สึกว่ามันโอเคอะไรประมาณนี้เนาะอืมโอเคงั้นเรามาดูกันว่าแล้วความรู้สึกของ เขาที่มีให้กับคุณในปัจจุบันนี้นะคะ เขารู้สึกยังไง เอาจริงๆความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะในปัจจุบันเนาะ คือในบางคนนะถ้าไม่ได้บล็อกกันนะจริงๆเขาก็ยังอยาก balance ให้คุณอยู่ในชีวิตเขาอยู่นะไม่ได้อยากที่จะแบบว่าตัดจบไปแต่ว่า คือเขาแค่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยปัญหามันเยอะมันมีความไม่เข้าใจกันค่อนข้างเยอะมันมีความมีอีโก้ในความสัมพันธ์นี้มันมีการไม่ยอมกันเนาะตรงนี้แล้วมันก็ค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่ามัน toxic คือมันมีการระแวงแล้วก็มีการแบบ ไม่เชื่อใจกันนะคะตรงนี้นะเออมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเออเหมือน เหมือนถ้าเกิดคบ กันไป ก็มีแต่ปัญหาเออประมาณนี้มันก็เลยทำให้เขาทำได้แค่แบบรู้สึกในใจเฉยๆว่า เอ่อความสัมพันธ์เนี้ยคือมัน toxic เนาะอืมแต่ว่าถามว่าเขาอยากจะตัดคุณออกไหมตรงนี้แอนมองว่าเขาไม่ยังไม่ได้อยากจะตัดคุณออกในจากแบบจากจากความสัมพันธ์อะไรตรงเนี้ยไม่เขาไม่ได้อยากตัดออกเขาแค่อยาก balance ให้คุณอยู่เนาะแล้วเขาก็แค่รู้สึกว่าเอ่อเขาไม่ได้อยากคุยอะไรเหมือนอยู่ในชีวิตอะค่ะแต่ว่าไม่ได้อยากจะ contact หรือไม่ได้อยากจะพูดคุยอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเหมือนเขารู้สึกว่า ถ้าเขามีการพูดคุยกับคุณอะเออมันอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันได้เพราะว่ามันมีความรู้สึกข้างในอยู่ว่าเขาอะอยากจะนิ่งเขาไม่อยากจะพูดอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำพูดหรือมีการคุยกันขึ้นมาตรงเนี้ยมีปัญหาแน่นอนนะเออแล้วก็จะมีฝ่ายหนึ่งที่คนที่ค่อนข้างระแวงอ่ะจะเป็นอะไรที่อาจจะเอาเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆอ่ะมาพูดทำให้มันเป็นปัญหาประเด็นปัญหาเพิ่มขึ้นตรงนี้มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่เขาไม่ได้อยากจะตัดคุณนะอยาก balance ไว้แต่เขาก็ก็จะไม่คุยอะไรทั้งนั้นเหมือนกันเออเหมือนมันเป็นแค่ความรู้สึกของเขาที่เขารู้สึกว่าเออ balance ไว้ได้ในในสถานะเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะอาจจะแบบเป็นคนรู้จักกันไปประมาณนี้แต่ว่าถ้าถามว่าจะให้คุยอะไรไหมคือเขาก็ไม่คุยเพราะว่าเหมือนเขามี sense รู้ได้อยู่แล้วว่าถ้าคุยกันอะยังไงก็มีปัญหาแน่นอนตรงนี้นะคะนะแล้วก็จริงๆอะความสัมพันธ์เนี้ยมีฝ่ายหนึ่งที่ค่อนข้างแอบส่องแอบมองแอบติดตามชีวิตของอีกคนนึงอะค่อนข้างเยอะมากเหมือนแบบ ตามแอบส่องแอบดูประมาณนี้ทางสื่อโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงกำลังทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะนะอืมประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะก็จบไปแล้วเนาะทั้งสี่กองนะคะเอ่อเป็นการดูโดยรวมนะคะอาจจะตรงไม่ตรงหรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้นะไม่อยากให้ไปอินหรือว่าซีเรียสอะไรกับมันมากนะคะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่กองไพ่มันสลับเดี๋ยวยังไงตอนทำ time stamp เดี๋ยวแอนจะ ไอ <laughs> แอนจะเขียนไว้ให้เนาะว่าคัพเค้กอะอยู่กองสองเนาะเพราะว่าแอนเพิ่งนึกได้ว่าคัพเค้กอะมันอยู่กองที่สามนะคะโอเคเดี๋ยวแอนจะแอนจะเขียนไว้ให้แล้วกันเนาะว่ากองโลมากองไหนอะไรอย่างเงี้ยอือโอเคก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามนะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะเอ่อมีความสุขมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย